ครับ เพราะว่าเขาจะมีเลเวลให้เราได้เลือกว่าเราไหวที่ประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
ผมทำก็จะไหวอยู่ที่ประมาณห้า
อ่าฮะ ค่ะ
คือเริ่มต้นเลย
เริ่มต้นเลยฮะ
ใช่เพราะผมเป็นคนแบบ จักรจีเป็นคนที่จักรจีใช่ครับ
จักรจี ค่ะไม่เชื่อหรอกค่ะว่าจักรจีคนข้าง
เชื่อเถอะครับพี่
คะเขาจักรจี
ครับ
ๆหรอ
ใช่ใช่ใช่
ลองจิ้มสักนิดนึงได้ไหมคะ
ไม่ดี
จิ้มซ้ายจิ้มขวาไม่ดีหรอ
ครับ
เขาหนีเลยนะพี่เขาหนี
เวลา อะไรนะ หรอเขาวิ่งหนีเลยหรอ
ครับ
เขาไม่ชอบ
ใช่ใช่
สักนิด
เขาไม่ชอบ
ไม่ไม่ดีไม่ดี
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออ ไม่ชอบ
ผม
ฝั่งนู้นเขาฝากบอกมาว่าให้ให้แบบให้แบบเอ
อ่า
อให้แบบสองคนแบบว่า อ่ะนิดนึง
ตกเวทีได้เลยอะ
อ๋อ
เอองั้นเอาโอเคโอเคโอเคงั้นอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ก่อนโอเคไว้เดี๋ยวค่อยไปแกล้งกันหลังเวที
ถ้าหนูจับ
ครับ
นะคะอ่ะเรื่องของสนใจก็แวะเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทีม
ครับ
consult ของเราได้นะคะว่าอุ๊ยราคาโปรเปิดใจเท่าไหร่ราคาเปิดสาขาใหม่เนี่ยมีราคาเท่าไหร่ที่แบบราคาน่ารักน่ารักไหมอ่ะก็แวะกันมาได้นะคะ
ครับผม
อ่ะ
ราคาโปรเปิดใจ
ใช่โปรเปิดใจไงบางท่านยังปิดใจอยู่ปิดไม่เคยทำเลยไม่กล้าทำคนเหนือบางคนเขาผิวเขาดีพื้นฐานผิวคน
อ่า ครับ
แต่อันนี้มีเปิดใจฟรีไหมคะ
เหนือเขาดีอยู่แล้ว เปิดต้องถามว่าเปิดใจใครคะ
ฮะ ไม่ใช่
เปิดใจใครเปิดใจหมายถึงว่าเปิดใจตัวลูกค้าเองเพื่อ
อ่า
ครับ
จะเข้ามาสู่เอ่อยูเรนัสคลินิกใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
ราคาน่ารักมาก
อ่าเท่าไหร่
สองบาท
อะ
สองบาทพอ
จริงปะเนี่ย
จริงเอาให้ไม่รู้สองบาทแล้วไม่รู้จะเดินไปหา consult แล้วก็ ไม่เกี่ยวไม่ถูกขนาดนั้น
ก็มาสอบถามได้ครับเพราะว่าเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำที่ดีมากๆหรือว่าใครที่
เออ ค่ะ
บางทีเราไม่รู้ว่าผิวหน้าของเราเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
อาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่ามันอาจจะมีในอนาคตก็ได้บางที
ต้องตรวจผิว
ต้องตรวจครับต้องตรวจต้องตรวจ
เออ เนี่ยไหนๆพูดเรื่องตรวจให้พี่เข้มพูดเรื่องของนะคะการตรวจผิวหน้าจะนัดโตนิดนึงค่ะ
จานัทโป ครับผมตอนนี้ตรวจฟรีนะครับเรามีอยู่ สิบเจ็ด สิบแปด เครื่องข้างบนนะฮะแต่ว่าเราเอาลงมาข้างล่างประมาณสี่เครื่อง
สี่เครื่องใช่ค่ะ
ใช่ครับก็ตรวจดูได้ว่าเราอยากจะ บำรุงรักษาตรงไหนนะครับผมในใบหน้าของเราบางคนอาจจะกำลังจะมีนะครับกำลังจะมีพวกกะ แดดกะร้อนกะอะไรนะกะสีแดงอ่ะเขาเรียกว่ากะกะใช่ไหม
อ่ะ กระถูกแล้วค่ะฝ้า
กะฝ้า อ่ากะพวกกะพวกฝ้าพวกริ้วรอยต่างๆหรือว่าสิวต่างๆนะครับผมก็สามารถเข้ามาตรวจที่จนะโปรได้นะครับตัวนี้ก็จะสแกนได้ล้ำลึกมากๆโดยที่ทุกคนนะครับไม่ต้อง
กระฝ้า
ล้างเครื่องสำอางนะครับผมก็สามารถตรวจได้นะครับตรวจได้แม่นยำมากๆเลยสำหรับตัวจนะโปรนะครับ
อืม ใช่แล้วก็ใช้เวลาตรวจแค่แป๊บเดียวด้วยใช่ไหมคะ
หกสิบวินาที
หรือเทียบเท่ากับตีเป็นกี่นาทีคะ
หนึ่งนาที
หนึ่งนาที
หนูกำลังโฟกัสกับการทำเล็บ
อุ้ยทำเล็บฟรีด้วยนะที่งาน
หนูมองว่ามา
เฉพาะลูกค้ายูเรนัสที่แบบว่าเอ่อเปิดคอร์สกับเราเออได้ทำเล็บเจลฟรีด้วยสวยๆ
เอ้า
นี่เลย
เหรออันนี้คืออุปกรณ์การทำเล็บเหรอครับ
ใช่ ใช่คุณเห็นเป็นอะไรคะคุณเห็นโต๊ะสนุก หรือว่าเห็นเป็นอะไรเอ่ยเออ
อ๋อ
เปล่ารู้สึกว่าเริ่มครบวงจรขึ้นเรื่อยๆ
อุปกรณ์ทำเล็บ ใช่แล้วอีกสักพักเราจะมีเตียงสระผมด้วยซาลอนไปเลยอันนี้เรา มีคนอยากสระผมเหรอคะ
ครับ
อ๋อเขากรีดร้องเขาบอกว่าให้หันไปทางนู้นหน่อย
เอ่อ อย่าอย่าหยิกกันนะฮะมัน ตกใจ
โอเคก็คือ